อีกบทความหนึ่งมาจาก Korea Times ที่มองว่าการจัดการกับปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติแบบแก๊งสแกมเมอร์ที่กัมพูชารวมถึงการช่วยเหลือพลเมือง แปดสิบ คนออกมาเนี่ย เกาหลีใต้ทำประเทศเดียวไม่พอ ต้องทำร่วมกับประเทศอื่นๆที่ได้รับผลกระทบแบบเดียวกันเพื่อปราบปรามเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาตินี้ นะฮะ ทีนี้เรื่องประเด็นส่งทหารเข้าไปช่วยเหลือพลเมืองเกาหลีใต้เนี่ยก็มีการรายงาน ทางสื่อนะในประเทศไทยค่อนข้างจะ เอ่อ เรียกว่า เข้มข้น วันนี้สถานทูตเกาหลีใต้ประจำประเทศไทยต้องออกมาชี้แจงนะไปดูกันนี่คือโพสต์ของสถานเอกอัครราชทูตเกาหลีใต้ประจำประเทศไทยโพสต์ข้อความผ่าน Facebook กรณีสื่อไทยเจ้าหนึ่ง ระบุว่า คำเตือนล่าสุดจากเกาหลีใต้ว่าอาจจะดำเนินการทางการทหารกับสแกมเมอร์ข้ามพรมแดน คือใช้คำนี้บอกว่า a recent warning from South Korea that it could take military action against cross-border scammers แล้วก็พูดด้วยนะคะบอกว่า คำขู่ของโซลในการส่งกองทัพมาจัดการกับสแกมเมอร์ในภูมิภาค ไม่เป็นความจริง โดยจุดยืนของรัฐบาลเกาหลีใต้ในขณะนี้ก็คือการพยายามในทุกวิถีทางทางการทูต เพื่อแก้ปัญหานี้ นะยังไม่ใช้ ทหารเข้ามาแก้เอาการทูตก่อน แล้วเขาก็คิดว่าการทูต ก็น่าจะ ประสบความสำเร็จเพราะว่ามี มีอำนาจต่อรองในมือค่อนข้างเยอะนะเกาหลีใต้นี่มีมีลงทุนในกัมพูชาประมาณหนึ่งนะแต่ว่า กัมพูชาจะกล้าเสี่ยง เรื่องความสัมพันธ์กับเกาหลีใต้หรือเปล่านะเพราะว่าเป็นประเทศที่มีเขาเรียกที่ทางในเวทีการเมืองโลกแล้วก็มีแนวนโยบายที่ชัดเจนนะต่อเรื่องของเอ่อการ ปราบปรามแก๊งอาชญากรรมข้ามชาติโดย ในส่วนของ เกาหลีใต้เนี่ยนะ ตอนนี้อย่างที่บอกก็เป็นวาระแห่งชาติเพราะว่ามีพลเมืองเกาหลีใต้มากขึ้นทุกวันทุกวันที่ถูกจับตัวไปในกัมพูชาปีนี้ สามร้อยสามสิบคนนี่ยังไม่ครบปีเลยนะคือตั้งแต่ต้นปีจนถึงณวันนี้สามร้อยสามสิบคนเปรียบเทียบกับปีสองพันยี่สิบสาม สองปีที่แล้วเนี่ยมีแค่สิบเจ็ดคน เพราะฉะนั้นเพิ่มขึ้นมาเป็นพันเท่าเลยนะฮะ ทีนี้ ความสนใจแล้วก็การให้ เรื่องเอ่อสแกมเมอร์ในกัมพูชาเป็นวาระแห่งชาติเนี่ยก็ทำให้สื่อมวลชนเกาหลีใต้เนี่ยลงพื้นที่นะทำข่าวสืบสวนสอบสวนนะพี่นาพาไปดู สถานีโทรทัศน์ เค บี เอส นะซึ่งเป็นสถานีโทรทัศน์หลักของเกาหลีใต้เนี่ยเขาเขาเข้าไปทำสารคดีเกี่ยวกับเรื่องนี้นะเกี่ยวกับแก๊งสแกมเมอร์ในกัมพูชาซึ่งเวลาเราพูดถึงแก๊งเนี่ยมันก็ดูเหมือนแบบ แบบห้าคนสิบคนไม่ใช่นะนี่คืออาชญากรรมข้ามชาติ เครือข่ายใหญ่โตมโหฬารมากนะแล้วก็เงินหมุนเวียนเนี่ย เป็นแสนแสนล้านล้านบาทนะหรือดอลลาร์สหรัฐคือคือใหญ่ขนาดที่ รัฐบาลสหรัฐโดยกระทรวงยุติธรรมเนี่ย ตอนที่อายัดเงินเมื่อคืนเนี่ยบอกว่าเป็นการอายัดเงินที่ใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์เลยนะฮะแต่ว่าพาไปดู สารคดีของ เค บี เอส ก่อนนะคะเขา ให้ความสนใจกับเรื่องนี้แล้วก็เคยเข้าไปทำสารคดีสืบสวนสอบสวนเรื่องแก๊งสแกมเมอร์ในกัมพูชาออกอากาศเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะเขาเข้าไปนี้ ไปแอบถ่ายกลุ่มอาคาร ซึ่ง ถูกระบุว่าเป็นรังสแกมเมอร์ในกัมพูชา หน้าตาเป็นอย่างเงี้ยนะเป็นกลุ่มอาคารขนาดใหญ่หลายหลังเหมือนหมู่บ้านเลย แล้วก็มีกำแพงสูงนะประตูรั้วเป็นเหล็กทึบ เหมือนคุกอ่ะคุณไม่มีทางเข้าไปได้เลยนะแล้วใครจะเข้าออกเนี่ยก็จะมีบอดี้มีการ์ดตรวจรถยนต์เข้าออกอย่างเข้มงวด โดยในสารคดีของ เค บี เอส เขาบอกอย่างนี้บอกว่าในรังสแกมเมอร์รังเนี้ยนะมีการ์ดประมาณสองร้อยคน ประจำการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แสดงว่ากิจกรรมข้างในเนี่ยมันต้องคึกคักมากๆเลยนะฮะ แล้ว ปรากฏว่าเขาไม่มีโอกาสเข้าไปข้างในแน่นอนเข้าไปไม่ได้เข้าไปก็อันตรายก็ถ่ายอยู่ข้างนอกแต่ว่ามีเหยื่อสแกมเมอร์เนี่ยรายหนึ่งที่เขาออกมาได้นะหนีออกมาได้แล้วก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวของ เค บี เอส บอกว่า เป็นหนึ่งในเหยื่อที่ถูกคุมไว้ในไอ้ค่ายสแกมเมอร์อันเนี้ยหลายสัปดาห์แล้วก็อยู่ในนั้นเนี่ยถูกทรมานถูกเครื่องช็อตไฟฟ้าแล้วก็มีการโชว์รอยแผลเต็มตัวเลยนะคะ เขาเล่าให้ฟังงี้จะได้เห็นว่า คนไปลงเอยอยู่ที่นั่นได้ยังไง พี่นานเลยไม่แบบว่าไม่ค่อยออนไลน์เท่าไหร่กลัวโดนหลอกนะเหยื่อที่รอดออกมาบอกว่า มันมีการเสนองาน ว่าเออถ้ามากัมพูชาเนี่ยนะ จะได้ทำงานโดยงานที่ถูกเสนอมาเนี่ยเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเศษโลหะ แล้วก็เสนอเงินเดือนดี พอมากัมพูชาก็ถูกคิดแนปเลยก็คือถูกลักพาตัวเลยแล้วก็เข้ามาอยู่ในรังสแกมเมอร์ นะแล้วก็ สมุดบัญชีพาสปอร์ตมือถือถูกยึดไว้หมด แล้วก็ถูกขู่ด้วยนะว่าเอ่ออย่าหนีถ้าหนีโดนยิง แล้วก็มีการพูดถึงการถูกปฏิบัติอย่างโหดเหี้ยมในค่ายสแกมเมอร์ สารคดีนี้ยอดวิวนะคะ หนึ่งล้านสามแสนครั้ง โดยเจ้าตัวไม่ได้บอกว่าหนีออกมาได้ยังไงก็คงต้องรักษา เอ่อ เรียกข้อมูลที่เป็นความปลอดภัยด้วยนะ อันนี้ก็คือเรื่องของเกาหลีใต้ ก็มีคนเสนอบอกว่าทำไมเราไม่ทำแบบนี้ ส่งหน่วยรบพิเศษเข้าไปเลยนะ ไปเอาตัวคนของเรากลับมา แต่ว่า เอ่อ ก็มีข้อถกเถียงนะ คนที่เสนอก็คือสสจากพรรคพลังประชาชน ที่ชื่อคังมินกุก พลังประชาชนนะคะ ไม่ใช่ประชาชน พรรคของเกาหลีใต้ ไม่ใช่พรรคของประเทศไทย คนที่เรียกร้องให้ใช้ปฏิบัติการทางการทหารก็คือสสคังมินกุก จากพรรคพลังประชาชน ซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้าน เขายกตัวอย่างนะคะ บอกว่าปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ย ที่พลเมืองเกาหลีใต้ถูกโจรสลัดโซมาเลียลักพาตัวไป ตอนนั้นเกาหลีใต้ทำไง ส่ง Special Force เข้าไปเลย เข้าไปในโซมาเลียเลย แล้วก็ช่วยเหลือตัวประกันออกมาจนประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้น ถ้าจำเป็นเกาหลีใต้ก็ควรพิจารณาใช้มาตรการทางการทหารร่วมกับกองทัพกัมพูชา ถ้าเกิดกัมพูชาไม่ร่วมมือ ตัดเงินช่วยเหลือเลย นะฮะ ตัด ความร่วมมือต่างๆทั้งหมดที่มีกับกัมพูชา อีกคนหนึ่งที่ออกมามีความเห็นคืออีออนจู สมาชิกรัฐสภาจากพรรครัฐบาลที่บอกว่า เกาหลีใต้ต้องแสดงให้โลกรู้ว่าใครก็ตามที่มาก่ออาชญากรรมหรือก่อการร้ายต่อคนเกาหลีจะต้องถูกลงโทษจนถึงที่สุด ถ้ากัมพูชาไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองเนี่ยเกาหลีใต้ก็ควรพิจารณามาตรการทางการทหารเพื่อปกป้องประชาชนของตัวเอง แม้จะมีเสียงเรียกร้องให้ใช้ทหารนะ แต่ดูเหมือนว่า รัฐบาลของอีแจมยองเนี่ยจะไม่ใช้วิธีการนี้ โดยให้ความสำคัญไปที่การใช้ช่องทางทางการทูต และความร่วมมือมากกว่านะ อย่างเช่นการตั้ง Task Force แล้วก็ส่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศไป โดยยุนซางรยอนหัวหน้าสำนักงานประสานงานด้านนโยบายของรัฐบาลยืนยันว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ แล้วจะทำทุกทางที่ทำได้ เพื่อ แก้ปัญหา แต่ว่า มาตรการทางการทหาร จะไม่ทำ หรือถ้าทำก็ขอให้เป็นขั้นตอนสุดท้าย ต้องใช้มาตรการอื่นๆไปก่อนนะ ถ้าไม่สำเร็จค่อยไปใช้ทางนั้น ซึ่งดูเหมือนจะสำเร็จนะ เพราะว่า เอ่อ เขาเรียกว่า พลังกดดันทางการเมืองของเกาหลีใต้ก็ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา แล้วก็ เอ่อ มีการถามว่าทำไมรัฐบาลเกาหลีใต้ลังเลในการใช้มาตรการทางการทหารในการเอาตัวคนตัวเองออกมา เนื่องจากมันมีความเสี่ยง มีความเสี่ยงนะความเห็นหนึ่งมาจากอีชินฮวาอาจารย์ด้านรัฐศาสตร์และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจากมหาวิทยาลัยเกาหลีหรือว่า Korean University บอกกับ Korea Herald นะซึ่งเป็นสื่อเกาหลีบอกว่าปฏิบัติการทางการทหาร น่าจะก่อผลเสียมากกว่าผลดี เสี่ยงที่จะทำให้เกิดการก้าวพลาดทางการทูต ไม่มีการให้รายละเอียดนะว่ามันจะก้าวพลาดทางการทูตยังไง แต่ถ้าเลือกใช้ การทูต รวมถึงการส่งเจ้าหน้าที่สอบสวนส่งตำรวจเข้าไปทำงานร่วมกับตำรวจกัมพูชาเนี่ย สิ่งที่ต้องระมัดระวังเพื่อให้งานไม่สะดุดไม่ให้ถูกเบี้ยวเนี่ย ต้องมีการกำหนดกรอบให้ชัดเจน ต้องบอกกัมพูชาเลยว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ที่เราต้องการคืออะไร แล้วถ้าไม่ได้ก็ต้องใช้มาตรการถัดไป